สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองล่าสุด วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 68 สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำในประเทศวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:06 น.เปิดตลาดทรงตัวส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้อ 51,900 บาท ขายออก 52,000 บาท ส่วนราคาทองคำรูปพรรณรับซื้อ 50,861 บาท 80 สตางค์ และขายออก 52,800 บาท ขณะที่ทองคำสิงคโปร์วันนี้ รายงานว่าราคาทองคำส่งมอบทันที หรือ Gold Spot ปิดตลาดวันนี้ที่ 3,374 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐ ในประเทศอยู่ที่ 32 บาท 57 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ